เทพไม่เทพก็เบียดอลิซงกับบุฟฟอนนั่งสำรองมาแล้ว แม้ว่าเขาจะเลิกเล่นฟุตบอล แต่ฟุตบอลกลับไม่ยอมให้แกเลิก ระดับเจ้าพ่อ ผู้อยู่เหนือมือเซฟระดับตำนานไปอีกขั้น วันนี้มาฟังเรื่องเบาๆ ของพ่อใหญ่คนนี้ครับ ไวเซียกเชดนี่ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานโกวัดไล่ขิงสิงห์ยาสูบ ไวเชียกเชสนี่เกมกับเบนฟิก้า อังเปา เปาคูบาซี่ โดนแดงเข้มๆไปซะก่อน ไอ้หนูเนี่ยเราทำประวัติไปแล้วนะครับ ย้อนไปดูได้เลย เนื้อหาแน่นๆ ดอกนั้นแฟนบาซ่าเลิกลักกันทั้งโลก แต่ตำนานโกวัดไร่ขิงสิงห์ยาสูบท่านนี้ เข้าภาวะร่างทอง แกเซฟอันตรายในแบบที่แฟนบอลหัวใจจะวายได้หลายครั้งทั้งเกม ตอนจบเกม แกใช้สโลแกนได้ว่า ทุกการเซฟไม่มีรอยยับ แต่ทุกการสัมภาษณ์จะมีรอยยิ้ม เชดนี่เก็บคลีนชีทท่ามกลางควันขโมงที่ดันไปบัฟพลังแกเข้าให้ แกไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ตอนแรกถูกเรียกมาแบบภารกิจเฉพาะกิจ แกไม่ได้มาแทนแตสเตเกน แกมาเพื่อช่วยทีม แกไม่ได้มาแย่งตำแหน่งเป็นย่า แต่แกมาเพื่อยกระดับเป็นย่าด้วยประสบการณ์ของแกด้วย ในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ แกชัดเจนกับตัวเองมากๆว่า ไม่ได้มาแข่งกับใคร ที่ผ่านมาแกเป็นที่ยอมรับว่ามีฝีมือในระดับสูงในตำแหน่งนี้ วางใจได้ไม่ทำพลาดง่ายๆ เล่นแบบเน้นชัวร์ไว้ก่อนแต่บางทีแฟนบอลก็เอ็นดูแก แกบอกว่าตัวเนี้ยเน้นบินและกินน้ำ เส้นทางลูกหนังของนายประตูโปแลนด์คนนี้ถือว่าครบรสครับ และจัดว่าเขามีอาชีพที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ก็จะได้รับความไว้วางใจอย่างสูง ช่วงที่อยู่กับอาร์เซนอล เขาก็ต้องแข่งกับมือดี อย่างฟาเบียนสกี้กับมานูเอล อาโมเนีย ดาวิส ออสปินา เคยถูกยืมตัวไปยังโรม่า เขาก็เบียดนายประตูหนุ่มจากบราซิลได้ ช่วงเวลาที่ยูเวนตุสก็ถือว่าคงเส้นคงวาหลายปีอยู่นะครับ และเคยแย่งตำแหน่งกับตำนานตลอดกาลอย่างจารุจิบุฟฟอน แต่กับโปแลนด์ถือว่ามือหนึ่งชิวๆบอลโลกครั้งล่าสุดก็ฝากผลงานระดับท็อปไว้ เซฟจนมือขึ้นไฟหลายเกม แต่ก็ต้านทานไม่ไหวตกรอบซะก่อน เมื่อถึงเวลาให้กับครอบครัวต้องหยุดพักผ่อนต้องใช้ชีวิต เตอร์สเตเกนดันมาดวงแตกเจ็บยาว บาซ่างานเข้าและมองหาในตลาดดูแล้ว ไม่มีใครเหมาะสม การพิจารณาผู้เล่นแบบเชดนี่เลยเกิดขึ้นเชดนี่เซ็นเข้าบาร์เซโลนาเพียงแค่ปีเดียวนะครับ แต่ด้วยบุคลิกแบบนี้ ฝีมือแบบนี้ และอยู่ในวัยนี้ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อแข่งกับใครอีกต่อไปแล้ว หลังจากต้องปรับร่างกายอยู่นาน เพราะการกลับมาเล่นบอลระดับสูงเช่นนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่พอได้ลง เอ้า เอาเรื่องจัดๆยึดตัวจริงได้แบบยาวๆ กลายเป็นเบอร์หนึ่งที่ชัดเจนสำหรับฮันซี่ฟลิกทรงโกโก้แบบนี้เนี่ยน้องๆชอบเลย เพราะอุ่นใจว่าข้างหลังยังมีแกยืนตั้งงานอยู่อีกด้านนายประตูเก่งแต่แกเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เพราะมันต้องเล่นด้วยความนิ่ง ประสบการณ์จะช่วยแกได้มาก ซึ่งเรื่องพวกนี้เชดนี่เชี่ยวชาญ แกเล่นไม่ทันไรแกแย่งตำแหน่งจากเป็นย่ามาได้ แกอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ แต่ยังเล่นกับน้องๆได้แบบสบายๆ เหมือนคนที่ไม่ได้เลิกเล่นเลย เหมือนกับไปพักร้อนฮิวใจมากกว่า ยิ่งผ่านไปแต่ละเกมเชสนี่ก็เรียกจังหวะเดิมๆของตัวเองกลับมาได้เกมกับเบนฟิก้าล่าสุดเนี่ยเล่นกันเป็นมีมไปทั่วคือเพื่อนๆที่เริ่มอายุเนี่ยก็จะทราบกันดีใช่ไหมล่ะครับว่าเชสนี่เนี่ยแกเป็นสายควันแกชอบสูบบุหรี่แกชิวๆแบบนี้ของแกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับเคยมีข่าวว่าแอบสูบในห้องน้ำที่อยู่ในห้องแต่งตัวของอาร์เซนอลซะด้วยมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับแกโตพอจะรู้ว่าจุดเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนแต่วันนั้นประมาทไปหน่อยครับเรื่องเลยถึงอาร์เซนเวนเกอร์ซึ่งกระดิ่นไม่หลุดมันเป็นกฎสโมสรครับคำพิพากษาตึงๆเลยตามมาซึ่งเคสนั้นแกเชื่อว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องย้ายไปยังโรม่าแบบยืมตัวซึ่งก็กลายมาเป็นต้นเหตุปิดฉากกับอาร์เซนอลที่แกอยู่มาตั้งแต่ เป็นนักเตะเยาวชนอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันหก ครับและได้ลงเล่นกับอาร์เซนอลชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เอาละครับนอกเรื่องไปหน่อยกลับมาที่เกมกับเบนฟิก้าเกมนั้นเนี่ยมันมีอารมณ์เดือดแฟนบอลเบนฟิก้าจุดอะไรไม่รู้น่าจะพุหมอกจางๆและควันมันปกคลุมไปทั้งสนามในยะว่าเพิ่มอุณหภูมิเกมให้ระอุขึ้นเชดนี่นี่แกชิลเลยครับสูดๆเข้าไปก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ยแกเลยเดินไปหาแฟนบอลเบนฟิก้าแล้วบอกว่าซายอสุเดดี้ <laughs> หยอกหยอกครับไม่มีไม่มีพอควันเข้าร่างครับแกก็รู้สึกเหมือนเติมเต็มซะงั้นมีมาเสิร์ฟไม่ต้องไปแอบเติมอีกทีนี้ก็เล่นสบายเลยเซฟเดือดๆได้หลายครั้งหลายคาโดยไม่มีอาการแสบตาให้เห็นเชดนี่เข้าร่างเดิมเลยคือปฏิกิริยาโคตรไวยืนตำแหน่งเฉียบขาดอ่านเกมได้ยิ่งกว่าอ่านใจแกได้รับกำลังจากแฟนบอลล้นหลามกลายเป็นมีมไปทั่วโลกว่าแกได้ buff พลังจากควันตอนนี้ลือกันว่าคุยสัญญาใหม่เลยไหมต่อให้อีกปีหนึ่งจากที่เคยบอกว่าตัวแกเองเนี่ยคงจะฮากากถ้ามีใครบอกว่าบาซ่าสนใจในตัวแกจากที่เคยบอกประมาณว่าถ้าปฏิเสธบาซ่าก็หมายความว่ากลัวดิกับความท้าทายแบบนี้ซึ่งแกทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับเหมือนกับว่าบาซ่าเนี่ยไปจุดไฟในตัวแกให้ลุกโพลงขึ้นอีกครั้งเลยเลยครับพอช่วงนั้นมีข่าวว่าแกเนี่ยสามารถย้ายไปรับบำเหน็จที่ซาอุก็ได้แต่แกก็ไม่ไป feel แบบหมด passion น่ะทีมชาติก็เล่นไปหลายปีมาไกลเกินฝันมากแล้วแกเลยประกาศแขวนถุงมือไปเลยดื้อๆเชดนี่คือมืออาชีพขั้นสุดคนหนึ่งเลยเลยครับแกอยากถูกตัดสินในฐานะผู้รักษาประตูไม่ใช่จากการโดนตัดสินจากเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ฟุตบอลฟุตบอลก็คือฟุตบอลเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวเรื่องเด่นๆแกอีกเรื่องครับนอกจากเรื่องสูบยาเนี่ยก็คือเรื่องวาทศิลป์คารมคมคายในการตอบสัมภาษณ์ใดๆนี่เลยครับนักข่าวจะชอบมากกับผู้เล่นที่มี skill ตอบโต้เช่นนี้ทิมไม่ไปทีไรก็จะได้อะไรดีๆมาตลอดอย่าไปว่าแกครับถ้ามันไม่เข้าหูต้องขออภัยในบางลีลาที่แกเคยบอกว่าแกคือสุดยอดผู้รักษาประตูระดับโลกเพราะครั้งหนึ่งบุฟฟอนกับอาริซงต้องเป็นตัวสำรองแกอีกทีเอาดิที่แปลๆกันมาแล้วแพร่หลายมากๆก็คือประโยคนี้ครับสมัยที่ผมลงเล่นให้กับโรม่าเนี่ยตัวสำรองของผมก็คืออาริซงที่ถูกบอกว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกตอนที่อยู่ที่ยูเวนตุสตัวสำรองของผมก็คือบุฟฟอนหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลดังนั้นบทสรุปก็คือผมเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาล แกปั่นนะครับ นี่แหละคือตัวจริงของแกเลย ในบางช่วงเอมี่มาร์ติเนสยังสำรองแกเลยครับ ตอนนั้นอาริซงยังเป็นดาวรุ่ง ส่วนบุฟฟอนก็อยู่ในช่วง landing อาชีพแล้ว อีกอันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แซวเมสซี่ คือมีทีมงานไปถามแกว่าแกกลัวใครมากที่สุด แกก็ตอบตามตรงว่าก็เมสซี่นั่นแหละครับ ทีมงานก็ถามกลับว่าคุณเซฟลูกโทษเมสซี่ได้นี่ เชสนี่ก็ตอบว่าถ้างั้นเมสซี่ก็ต้องเริ่มกลัวผมแล้วแหละ <laughs> มันเป็นอารมณ์ขันของแกครับ แกรู้อยู่แล้วแหละ ว่าตอบแบบนี้มันเรียกเสียงฮาได้ แล้วมันไม่ได้เป็นการลบหลู่ตำนานสโมสรแต่อย่างใด หรือจะเรื่องล่าสุดกับเกมเบนฟิก้านี่แหละ ที่แกบอกว่าที่เล่นดีก็เพราะว่าแฟนเบนฟิก้าจุดควันขึ้นมาซะอย่างนั้น อันนี้ก็ไม่ชัวร์ครับว่ามันปั่นหรือว่าจริง เพื่อนๆ เอฟ ซี บาซ่ามาเติมเรื่องราวกันได้ในคอมเมนต์นะครับ เชสนี่เก็บถุงมือ ความฝันและสตั๊ดยัดใส่กระเป๋า ข้ามประเทศมาต่อสู้ที่อาร์เซนอล พกคำว่ามือดีติดตัวมาด้วย จากวอร์ซอบ้านเกิด ไม่ได้คิดหวังจะมาไกลขนาดนี้ ความฝันก็เล็กๆ เพียงแค่ อยากจะเลี้ยงชีพตัวเองด้วยฟุตบอล มันผ่านมาจะ ยี่สิบ ปีอยู่แล้วครับ ที่แกรับหน้าที่ ยืนหน้าเส้นความกดดันทั้งสนาม วันเวลาที่ผ่านไปสร้างความจริงขึ้นมา แกพาตัวเองมาหยุดยืนอยู่บนจุดที่แกเองก็ไม่กล้าจะจินตนาการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองสมัย คอมมูนิตี้ชิลด์หนึ่งสมัย กัลโช่ซีรีอา สามสมัย โคปาอิตาเลีย สาม สมัย และซูเปอร์โคปาอิตาเลียน่าอีก สอง สมัย ได้เล่นกับยอดทีมยุโรป และเส้นทางนี้สอนให้แกรู้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรากล้าที่จะฝันให้ใหญ่พอ และเมื่อแกเลิกเล่น ฟุตบอลดันปฏิเสธคำร้องนั้น ตอนนี้แกมาเป็นมือหนึ่งบาซ่า พร้อมซ่าที่หน้าเส้น พร้อมสร้างรอยยิ้มที่เผยออกมาโดยไม่รู้ตัว จากแฟนบอลที่ได้เห็นแกเซฟลูกเจ๋งๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า หัวใจที่ตายไปแล้วบนโลกลูกหนัง กลับมาเต้นกระตุกรัวๆ อย่างกับกระเดื่องในเพลง Heavy Metal อีกครั้ง ทุกเรื่องราวย่อมมีจุดจบ และทุกจุดจบก็คือจุดเริ่มต้นครับ แต่นี่นักบอลอะไรจบแล้วเริ่มใหม่เลย มันเลยกลายเป็น story ที่เหลือเชื่อของคนที่เคยหมดไฟ เชสนี่กำลังอยู่ในระหว่างการต่อสู้เพื่อสามแชมป์ การแข่งขันยังดำเนินไปอย่างเข้มข้น ในแคมป์เคมีแกกับน้องๆจัดว่าดีมาก น้องให้ความเคารพนับถือแกเป็นอย่างดี ทุกการซ้อมของแกใครอยู่ด้วยก็ชนะ สะท้อนไปถึงความนิ่งที่ไว้ใจได้ในตัวเองที่มีต่อน้องๆของพ่อใหญ่ ราฟินญาจับแกเข้าไปในทีมในเกมแล้วเรียบร้อย เปดี้พร้อมแชร์รางวัล Man of the Match ให้แบบไม่ต้องคิดอะไร คุนเด้สบายอกสบายใจที่มีพ่อใหญ่เชสนี่รับหน้าที่ที่หน้าเส้น เลวานก็หวานเจี๊ยบเลย ได้เพื่อนรุ่นเดียวกันมาเล่นด้วยกันในทีม แถมชาติเดียวกันด้วย ทุกอย่างกำลังไปได้ดี เชสนี่กำลังแฮปปี้กับชีวิตที่บาร์เซโลนา เช้ามาก็ตื่นไปซ้อม มีรายงานว่าแกเนี่ยยิงมุกทั้งวัน แกไม่ตื่นเต้นกับความกดดันที่กำลังถาโถมใส่ทีมที่กำลังเคี่ยวแชมป์ แกเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆในทีมด้วยบุคลิกแบบนี้ ความนิ่งๆ ตึงๆแบบแก ดันสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นมาในทีม ทางครอบครัวแกชอบบรรยากาศของเมือง ลูกๆเนี่ยกำลังแฮปปี้กับที่โรงเรียน แบบนี้ก็สบายใจกันไปครับสำหรับทุกฝ่าย การเล่นโกลเป็นนายประตู บางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีจุดสูงสุด หรือว่าจุดต่ำสุด เพราะแค่เล่นให้คงเส้นคงวา นั่นก็คือคุณค่าในตัวของตัวเองแล้ว แกเคยบอกว่าต้องคิดด้วยสมองด้วย ไม่ใช่ใช้แต่เพียงหัวใจอย่างเดียว แต่ในทางกลับกัน เราว่าบางที หัวใจมันก็บังคับสมองให้ทำตามได้อยู่ดีแหละนะก่อนแยกย้ายกันวันนี้ครับ เราขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณหมอมินาโลที่เสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด ได้สร้างความสะเทือนใจและเศร้าโศกเสียใจอย่างมากกับสโมสร ซึ่งนั่นทำให้ต้องเลื่อนเกมการแข่งขันออกไปครับ คุณหมออยู่กับบาร์ซ่ามาหลายต่อหลายปี ท่านทำงานอย่างจริงจังกับที่นี่ ปกป้องนักเตะในทุกมิติเท่าที่ท่านดูแลได้ ถือเป็นบุคคลที่สโมสรให้ความเคารพนับถือ นักเตะบางคนเรียกท่านว่าพ่อครับไม่อยากให้การจากไปของท่านเป็นการจากไปที่สูญเปล่า นักเตะบาร์ซ่าใส่สุดกันทุกเกมแน่ๆครับหลังจากนี้ เพราะต่างก็อยากจะคว้าแชมป์มาให้ได้เพื่อคุณหมอครับ ตัวเทพฟุตบอลอัพคลิปใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุด ตัวเทพฟุตบอลสุดยอดคอนเทนต์ฟุตบอลดูตอนกินข้าวและตัดเล็บ ตัวเทพฟุตบอลขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเราด้วยการคลิกเข้ามาดูเรามากๆครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ